สวัสดีครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับวันนี้ 20 กันยายน 2566 ครับเรามาดูกันว่าวันนี้ตลาดเซ็ตมีอะไรเกิดกันขึ้นบ้างนะครับ เซ็ตลบไป 15 จุดเซ็ตก็ดูแล้วก็ยังโออยู่นะโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้นะครับ ก็ ทนกันต่อไปนะครับเซ็ตดูทำท่าเกือบจะหลุดแนวรับ 1,500 กับอีก 5 จุดในตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟตรงนี้เป็นไงกันบ้างเราไปดูสรุปตลาดกันก่อนนะครับในส่วนของสรุปตลาดวันนี้ สถาบันนะครับในประเทศหรือว่ากองทุนเนี่ยขายไป 1,200 กว่าล้านนะครับ บัญชีหลักทรัพย์นะครับซื้อนิดหน่อยครับ400 กว่าล้านตามสูตรนะครับแล้วก็นักลงทุนต่างชาตินะครับขายไป 2,200 กว่าล้านและผู้ที่รับหุ้นในวันนี้ก็คือนักลงทุนในประเทศหรือว่ารายย่อยครับรับไป 3,000 กว่าล้านหุ้นครับ โดยในเดือนกันยายนนะครับตลอดเดือนกันยายนนักลงทุนรายย่อยยังคงรับหุ้นอยู่นะครับรับไปประมาณ 17,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิไปที่ 18,000 กว่าล้านแล้วก็กองทุนนะครับ ขายออกมา 3,000 กว่าล้านเบาๆแล้วก็มีบริษัทหลักทรัพย์นะครับซื้อไปประมาณ 4,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็ทั้งปีนะครับเราจะเห็นว่านักลงทุนต่างชาติขายไปประมาณ 153,000 กว่าล้านซึ่งขายอย่างเดียวเลยไม่สนอะไรทั้งสิ้นครับขายอย่างเดียวกองทุนยังมีซื้ออยู่บ้างนะยังเป็นซื้อสุทธิ 50,000 กว่าล้านนะครับส่วนรายย่อยก็ซื้ออย่างเดียวครับซื้อไปเกือบแสนล้านแล้วสำหรับปี 66 นี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมีเป็นแรงขายของตลาดโดยเป็นการร่วมกันขายระหว่างกองทุนกับนักลงทุนต่างชาตินะครับแล้วก็ยังไม่มีแรงซื้อหนุนใดๆมาให้เห็นเรามาดูในภาพรวมของรายกลุ่มกันอยู่บ้างวันนี้แดงเกือบทุกกลุ่มเลยนะครับยกเว้นกลุ่มใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือกลุ่มการเงินนะครับธนาคารเราจะเห็นว่าวันนี้ช่วยแบกตลาดขึ้นมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆที่เขียวอยู่กลุ่มเดียวนะครับมีกลุ่มอื่นเขียวอยู่บ้างแต่เป็นกลุ่มเล็กๆที่มีมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างน้อยนะครับไม่มากนะครับ ก็แดงหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีครับกลุ่ม service นะครับแดงหมดเกลี้ยงครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างก็แดงครับไม่เหลือเลยนะครับ กลุ่ม เกษตรและอุตสาหกรรมอาหารก็แดงโดยเฉพาะอาหารและเครื่องดื่มในวันนี้แดงเยอะครับลบไป 1% กว่านะครับก็ยังคงเหนื่อยกันต่อไปนะครับสำหรับตลาดตรงนี้มาดูเซ็ตนะครับกราฟของเซ็ตนะครับดูไปก็โอนะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนี้นะครับ2วัน30จุดแล้วนะก็RSI นะครับเราใส่มาให้ตรงนี้เซ็ต RSI 33 แล้วนะใกล้จะลงไปสู่30แล้วนะครับสำหรับเซ็ตโดยแนวรับ 1,500 กับ 5 จุดตรงนี้ดู โอ้ยังไม่มีแรงหนุนอย่างนี้มีโอกาสที่จะหลุดลงมาได้เหมือนกันนะผมว่าน่าจะหลุดแล้วก็ฐานถัดไป ฐานลึกจะอยู่ที่ 1,461 นะครับฐานรองลงมาหน่อยนะครับรองลงมาหน่อยสวิงโลรองลงมาหน่อยก็อยู่ที่ 1,475 จุดนะครับก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดีคือมันไม่เห็นสัญญาณบวกเลยจริงๆนะครับในช่วงหลังนี้โดยเฉพาะในวันนี้ก็ แทบไม่มีสัญญาณบวกให้เห็น เลยนะฮะมาดูหุ้นที่สแกนได้ในวันนี้กันบ้างก็ ยังพอมีหาหุ้นที่ เรียกว่าเป็นหุ้นผู้รอดชีวิตมาได้แล้วก็หุ้นที่ ทรงแย่นะครับก็แบ่งเป็น2แบบเลยในวันนี้ที่เราจะทำการบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับมาดูตัวแรกครับเอาตัวดีๆไปก่อนนะครับ PSP นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ดีกว่าตลาดนะแล้วดูในลักษณะ3แท่งหลังสุดนะครับเขียวทุกแท่งเลยหลังจากที่เขามีฐานของตัวเองผมให้ฐานของเขาอยู่ประมาณ 8.4 นะครับประมาณเส้นนี้เลยนะไม่ ถ้าไม่หลุดเส้นนี้ผมว่ายังได้เรื่อยๆ ตอนนี้มายืนอยู่เหนือเส้น EMA 5 วันเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้พยายามจะทะลุเส้น EMA 10 วันครับซึ่งราคาตรงเส้น EMA 10 วันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9.65 นอกจากนั้นครับยังมี swing high เดิมหรือว่า high เก่านั่นแหละอยู่ที่ 13.9 ครับตัวนี้ก็ออกมาเป็นเชิงบวกครับ volume ดีนะวันนี้ volume 40 กว่าล้านหุ้นเลยทีเดียวดีมา 2-3 วันแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตลาดยังไม่เอื้ออำนวยเท่านั้นถ้าตลาดดีกว่านี้ผมว่าน่าจะ มีความเขียวที่ยาวกว่านี้สักหน่อยนะครับแต่วันนี้ก็คงจะขึ้นแบบเกรงใจแหละแต่ว่าขึ้นนะถือว่าขึ้นดีเลยแหละสำหรับตัว PSP ขอจับตามองกันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับถือว่าดีกว่าตลาดมาดูอีกตัวหนึ่งครับหุ้นใหม่พอสมควรครับ GABLE นะครับโอ้ปลายกราฟดูชนะตลาดนะวันนี้นะฮะก็ แนวต้านเดิมของเขาจะอยู่ที่ 5.30 ครับวันนี้มาปิดอยู่ 5.40 ถือว่าปิดได้ดีนะแนวต้านถัดไปเป็น swing high เดิมนะครับจะอยู่ที่ 6.1 นะครับ ก็ลองกรอบนี้ไปก่อนแล้วก็ volume สูงเลยทีเดียวในวันนี้มีไส้ล่างยาวด้วยนั่นก็คือเป็นลักษณะของการซื้อหนุนขึ้นมานะครับก็น่าจับตามองนะครับสำหรับตัว PSP กับ GABLE ครับก็ลองดู2ตัวนี้ไว้ใน watchlist ดูนะครับวันนี้ volume 28 ล้านหุ้นเลยทีเดียวสำหรับตัว GABLE นะครับถือว่าดีกว่าตลาดที่เราหามาให้แล้วก็เป็นการบ้านลองดูครับว่าพรุ่งนี้จะมีแรงหนุนต่อหรือไม่แต่ถ้าหลุด 5.3 แล้วแดงมาทั้งวันก็น่าจะจบละแต่ถ้าเขียวน่าสนใจครับน่าสนใจใส่ watchlist ไว้ แล้วก็เมื่อสักครู่เรา ส่องดูกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆแล้วในกลุ่มแบงก์ออกมาค่อนข้างดีเรามาดูกราฟกันก่อนว่าจะดีตาม ที่บอกหรือไม่นะครับมาดูตัวอย่างแล้วกันตัว K-Bank แล้วกันนะครับ ก็เป็นตัวอย่างสักหนึ่งตัว ตัว K-Bank นะครับวันนี้เขียวนะครับแท่งเขียวดาได้แต่มีคำว่าแต่ด้วยสีเขียวตรงนี้ยังไม่ได้เป็นแท่งเทียนโมเมนตัมในการกลับตัวแต่อย่างใดนะในสำหรับตัวหุ้นแบงก์ก็น่าจะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยคือแท่งเขียวจริงแต่เป็นการยืนอยู่ ใต้เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆซึ่ง ยังไม่ได้เป็นโมเมนตัมการกลับตัวแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ยังดีที่วันนี้ช่วยหนุนตลาดไว้ได้นะครับถ้าไม่มีกลุ่มแบงค์ช่วยหนุนไว้วันนี้ อาจจะลบมากกว่า15จุดไปแล้วก็ได้นะสำหรับตัว KBank ครับฐานของ KBank ก็ยังมีอยู่ที่ 126.5 ครับที่เป็นฐานมา2วันแล้วไม่หลุดลงไปแต่ถ้าหลุดก็ ไปมองกันที่ฐานล่างสุดนั่นก็คือ 121.50 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองวัดใจที่ 126.50 ไม่ได้บอกให้ซื้อนะลองดูไปก่อนว่าฐานเนี้ยแน่นหรือเปล่าแต่ด้วยการเรียงของแท่งเทียนตรงนี้ยังไม่ใช่แท่งเทียนการกลับตัวนะครับสำหรับตัว KBank และ indicator ต่างๆก็ยังไม่กลับตัวครับไม่ว่าจะเป็นเส้น EMA 5 วันกับ10 วันก็ยังไม่มี buy signal ขึ้นมามีแต่ตัว RSI ที่ปลายผงกขึ้นมานิดนึงนิดเดียวเท่านั้นครับพอให้ ได้หายใจหายคอกันสำหรับตัว KBank เพราะฉะนั้นโมเมนตัมโดยรวมผมมองว่ายังเป็นเชิงลบอยู่นะครับจะแตกต่างจากตัว PSP กับตัว GABLE เมื่อกี้เนี่ยโมเมนตัมเขาออกดูเชิงบวกนะครับชัดเจนแต่ตัว KBank มันยังเป็นลักษณะของเชิงลบอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันเขียวเขียวแซมมาแค่นั้นในวันนี้นะครับ มาดูตัวแบบแย่ๆกันบ้างตัวที่แบบโอ้เห็นแล้วต้องส่ายหน้านะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงมาดูตัวถัดไปตัวถัดไปนะครับ PTT ครับอยู่ในกลุ่มที่ หนักใจนะครับ ตัว PTT วันนี้ลงมาจนถึง 32.75 แล้วมีแรงดีดขึ้นไปประมาณสัก2ช่องซึ่งแรงดีดตรงนี้ก็ดูแล้วยังไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะครับยังไม่มีนัยยะอะไรมากเท่าไหร่นักในการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมและที่สำคัญตัว PTT ตรงนี้หลุดเส้น EMA 200 วันมาแล้วด้วยหลังจากที่เขายืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 วันได้ตั้งแต่เดือนปลายเดือนมิถุนายนนะครับก็ผ่านมาสัก2เดือนเกือบ3เดือนเขามุดลงมาต่ำกว่าเส้น EMA 200 เรียบร้อยเพราะฉะนั้น สัญญาณตรงนี้บอกเลยว่าสัญญาณไม่ดีครับไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไม่ใช่โอเคเท่าไหร่ดูแล้วไม่มีอะไรที่โอเคเลยด้วยซ้ำนะดูจากสัญญาณตรงนี้ฐานนะครับผมให้ฐานลึกนะครับอยู่ที่29.75 บาทนะครับแล้วก็ฐานรองลงมาหน่อยจะอยู่ที่สวิงโล31 บาทนะครับเพราะฉะนั้นRSI นะครับ RSI ด้วย RSI ตอนนี้ก็จะอยู่ในเขต oversold แล้วมาแตะเส้น30แล้วก็จะมุดลงไปต่ำกว่าเส้น30แล้วไม่ลองดูครับแต่ถ้าสัญญาณตลาดยังไม่มีแรงหนุนอย่างนี้มีโอกาสที่จะมุดลงไปต่ำกว่า30ได้เดี๋ยวเราดูกันวันต่อวันนะครับตรงนี้เราก็คงไม่ได้ฟันธงว่ามันจะสามารถทะลุเส้น30ลงไปอยู่แดนล่างได้หรือไม่แต่ดูจากรูปทรงกราฟ ก็ต้องมองไปตามที่เห็นนะว่ามันไม่มีสัญญาณเชิงบวกให้เห็นนะครับหลุดดึงหลุดเส้น EMA 200 วัน 2 ตัว RSI ลงไปแตะเส้น Oversold เรียบร้อยครับแล้วก็ 3 ตัวแท่งเทียนยังคงเป็นแท่งที่ แดงแล้วก็มีน้ำหนักถือว่ามีน้ำหนักนะดูจาก volume ที่เห็นตรงนี้ครับถือว่าเยอะนะครับถ้า volume ที่มีน้ำหนักก็คืออย่างเช่น2แท่งเนี่ยคือเล็กๆเงี้ยโอเคแต่วันนี้ดูมีน้ำหนักเพราะฉะนั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วตัวนี้ถ้าลงเมื่อไหร่ มีผลต่อดัชนีค่อนข้างเยอะนะครับมีผลต่อดัชนีครับโดยบริษัทในเครือเดียวกันใน PTT ไม่ว่าจะเป็นตัว PTTGC OR อะไรพวกนั้นอ่ะก็จะอยู่ในโซน oversold อย่างนี้เหมือนกันเกือบหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะยกตัวอย่างมาให้ดูแค่บางตัวแล้วลองไปดูกันเพิ่มเติมกันต่อไป มาดูในตระกูล J กันบ้างครับมาดูตัวแม่เลยครับ J-Mart นะครับ J-Mart แล้วก็ไปดูตัวอื่นต่อเอาเพิ่มเติมนะ วันนี้ออกมาแดงนะออกมาแดงแต่ว่ารูปทรงยังดูดีกว่าตลาดเยอะนะยังดูดีกว่าตลาด performance ยังดีกว่าตลาดครับแม้ว่าจะแดงโดย RSI ก็ยังไม่ได้อยู่ใน oversold แต่อย่างใดครับแล้วก็กราฟยังอยู่ในโมเมนตัมเชิงบวกอาจจะมีออกสไลด์ออกข้างตรงนี้ด้วยนะครับแต่ดูดีกว่าเซ็ตเยอะดูดีกว่าพลังงานอ่ะดูดีกว่าปตท.เมื่อกี้นะครับ ก็ลองดูครับในตัวนี้ทรงคล้ายๆกันครับไม่ว่าจะเป็นซิงเกอร์นะครับ ซิงเกอร์นะครับเนี้ยคล้ายๆกันเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้น ทรงแบบนี้ได้ลุ้นครับถ้าตลาดดีผมว่ามันน่าจะไปด้านบนได้ดีกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้น่าจะเกรงใจอยู่แล้วในกลุ่มเนี้ยแต่ โดยภาพรวม performance ดีกว่าตลาดเยอะครับนะครับ JMT อย่างเงี้ยนะ คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแม้ว่าจะแดงแต่ทรงเฉียงขึ้นนะครับ มาดูตัวถัดไปนะอันนี้ตระกูล J เนาะคือผมมองว่ามันดีกว่าตลาดแล้วก็ลองน่าจับตามองอยู่ในช่วงนี้ครับ มาดูตัวถัดไปครับเอาเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างครับสเตคอนครับสเต็กนะครับ ซิโนไทยตรงนี้ ภาพที่เห็นตรงนี้ก็อเนจอนาถตาเหลือเกินนะครับอเนจอนาถตาอเนจอนาถใจเหลือเกินใน2วันล่าสุดนี้ มี volume ที่สูงมากแต่สูงแบบลบนะครับแล้วก็ตัว RSI ต่ำกว่า30เรียบร้อยอยู่ในเขตขายมากเกินไปนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าซื้อได้นะต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ผมบอกว่ามันอยู่ในเขตขายมากเกินไปเพราะฉะนั้นที่การที่จะซื้อได้หนึ่งจะต้องมีแท่งเทียนที่เป็นโมเมนตัมสวนขึ้นมาสักหนึ่งแท่งเขียวๆยาวๆหรือไม่ก็เป็น buy signal จาก indicator ใด indicator หนึ่งก็ยังดีแต่ตัวนี้ไม่เห็นเลยครับ indicator นั้นก็อย่างเช่นเส้น EMA 5 มากับ10 วันเกิดก็เด้ง cross อะไรเงี้ยตัวอย่างนะ MACD เกิด ตัด signal line อะไรเงี้ยStochastic เกิด cross นะครับอะไรเงี้ยสมมติตัวอย่างมันต้องมี indicator ใด indicator หนึ่งที่เกิดสัญญาณ buy แล้วค่อยเข้าไปซื้อนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่เห็นพร้อมกับ volume ที่เรียกว่าเยอะมหาศาลเลยนะครับตรงนี้34ล้านหุ้น แต่เป็นแบบเทลงนะครับแล้วก็เขามีสัญญาณไม่ดีตั้งแต่หลุดเส้น EMA 200 ลงมาตั้งแต่วันที่ 18 แล้วก็มาซ้ำที่ 19 20 ครับกระหน่ำลงไปอีกครับสำหรับตัวสเต็กนะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มรับเหมาละกันสำหรับตัวสเต็กไม่ค่อยดีเลยครับฐานล่างสุดจะอยู่ที่8บาทเลยนะฮะแล้วก็ฐานรองลงมาผมก็ยังให้ อยู่ที่ประมาณ 8.65 นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เฝ้าอย่างเดียวครับอย่าไปรับจนกว่าจะมีสัญญาณ buy เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวมันฟ้องเองไม่ต้องห่วงว่าซื้อไม่ทันหรอกถ้ามันมีสัญญาณ buy เกิดขึ้นไงแล้วก็ทันนะครับเพราะมันเป็นแท่ง day อยู่แล้วตรงนี้นะมาดูตัวถัดไปที่เป็นการบ้านเรามาดูในส่วนของ กลุ่มค้าปลีกอะไรพวกนี้บ้างนะครับ ก็ CPO นะครับเป็นตัวแทนเลยนะก็กราฟคล้ายๆกับตัวอื่นแหละนะก็หลุด EMA 200 มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่เมื่อวานเราไม่ทำการบ้านเมื่อวานแอบไปดูวอลเลย์บอลหญิงครับ วอลเลย์บอลหญิง ที่แข่งกับอิตาลีครับแพ้ไปแล้วเดี๋ยววันนี้ดูอีกนะแต่ว่าแข่งดึกหน่อยวันนี้ 4 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ก็เลยมาทำการบ้านให้วันนี้แท่งแดงยาวหลุดลอยเขาเรียกว่าแท่งหลุดลอยเลยแท่งเนี้ยนอกจากมีการเปิดโดดลงแล้วยังมาปิดโลอีกโอ้โหคือแบบ อะไรมันจะแย่ขนาดนี้นะสำหรับตัว CPO นานๆจะเห็นโดนทุบแรงๆนะใน2วันล่าสุดตรงนี้ลงไปจาก63บาทมาเหลือ60บาทนิดๆเองครับทุบเป็น3บาทเลยนะครับแล้วตัว RSI อยู่ในโซน oversold นะครับขายมากเกินไปแต่ไม่ได้บอกว่าซื้อได้นะครับเหตุผลเดียวกับตัวเมื่อกี้เลยรอแท่งที่สวนมาและมี buy signal ของ indicator ตัวใดตัวหนึ่งที่ท่านถนัดจะใช้มันแต่ซื้อด้วยความรู้สึกไม่ได้นะครับบอกเลยตรงนี้เห็นว่าต่ำแล้วอาจจะมีต่ำได้อีกนะครับก็เป็นสไตล์ของเราเรารอจนเกิด buy signal ค่อยไปซื้ออย่างตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยรอบก่อนเนี่ย buy signal เกิดตรงนี้เห็นไหมครับนะ EMA Golden Cross เนี่ยก็ไปซื้อก็ได้แค่นั้นเองนะครับรอจนกว่ามันจะเกิดเราค่อยซื้อแค่นั้นกับใจเย็นๆบางคนใจร้อนเนี่ยรีบรับนะครับใจเย็นนะก็แนะนำได้เท่านี้นะครับสำหรับตัว CPO แล้วก็เป็นตัวแทนของกลุ่มตัวค้าปลีกนะครับตัวพาณิชย์อะไรพวกนี้นะครับจะทรงนี้เกือบทั้งหมดนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ เมื่อกี้ปตท.ไปแล้วมาดูนอกเครือปตท.บ้างนะแต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ PTG นะครับ PTG วันนี้ RSI Oversold เรียบร้อยครับ29 เองนะ RSI แล้วก็ยังไม่มีแท่งสวนมาใดทั้งสิ้นก็คำแนะนำนะครับมุมมองส่วนตัวก็เหมือนเดิมก็คือ รอดูเฉยๆก่อนนะจนกว่าจะมี buy signal เกิดให้เกิดให้เห็นครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีจุดที่ต้องพลิกผันอะไม่มีโมเมนตัมไม่เห็นมานานมากแล้วตัวนี้นะก็ รอดูเฉยๆนะครับแนวต้าน 11.1 ทวนฐานไม่หาครับผมไม่หาเลยผมจะเป็น ลักษณะส่วนตัวอีกหนึ่งคือถ้าลงแรงๆแล้วอยู่ในเขต oversold เมื่อไหร่ ผมจะไม่ค่อยหา swing low เท่าไหร่นะครับคือมันหลุดมาทุกอย่างแล้วเหลือรอแค่สัญญาณ ดีดกลับนะครับสัญญาณโมเมนตัมดีดกลับแค่นั้นเองเราไม่ต้องไปขีดเส้นรอรับมันว่ามันจะลงไปแค่ไหนอะไรไงนะครับกำเงินสดไว้แน่นๆถ้าใครมีนะถ้าใครไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะถ้าใครมีเงินสดกำไว้แน่นๆแล้วรอหุ้นพวกนี้ที่เกิด oversold ต่างๆนะครับรอจังหวะดีดแรงๆสักหนึ่งครั้งแล้วค่อยเข้าไปตรงจุดนั้นจะดีกว่านะครับกำเงินไว้แน่นๆครับมาดูตัวถัดไปนะครับ GPSC ครับมาเป็น ในกลุ่ม ลักษณะของพลังงาน ไฟฟ้าใช่ไหมตัวเนี้ยก็ทรงอย่างนี้เลยในตัวอื่นด้วย B กิมนะครับ EA อะไรพวกเนี้ยทรงก็ไม่ต่างกันครับลาดอย่างเงี้ยนะครับ ลาดกรุ๊ปอย่างเงี้ยนะ จะอยู่ใน oversold นะครับอยู่ใน oversold RSI นะครับคืออยู่ในเขตขายมากเกินไปครับตรงนี้29แล้วก็ทรงเหมือนเดิมเลยทรงคล้ายๆกันเลยครับคือไม่เจอสัญญาณดีดตัวใดๆให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเรียงตัวของมันอยู่อย่างเงี้ยนะเรียงมา จนกว่าจะมีโมเมนตัมเปลี่ยนซึ่งตอนไหนไม่รู้ไม่เดาเห็นเมื่อไหร่ค่อยเข้าไปซื้อเมื่อนั้นแค่นั้นเองนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นแท่ง day อยู่แล้วเราซื้อทันอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูอีก หนึ่งตัวนะครับ OSP ก็ถือว่าเป็น ในตัวอย่างของพวกอาหารและเครื่องดื่มและการสำหรับตัว OSP นะครับ ฐานของ OSP อันนี้ยังพอขีด swing low ได้เพราะว่าเขายังไม่หลุดเนี่ยถ้าหลุดมาเมื่อไหร่ผมไม่ขีดละนะครับก็รอสัญญาณ buy อย่างเดียวแต่ตอนนี้ก็คง buy ไม่ได้นะครับแม้ว่าจะมาชนแนวรับตรงนี้แต่ว่าเหตุที่ buy ไม่ได้คือมันไม่มีแรงหนุนอะไรเห็นเลยอย่างน้อยเป็น doji ก็ดีอย่างน้อยเป็นแท่งเขียวสวนมาก็ดีเป็นยังพอโอเคได้ลุ้นหน่อยแต่ตอนนี้มันไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ไม่ลุ้นอะไรแล้วแล้วมีโอกาสที่จะหลุดลงมาได้ด้วยวันนี้มา test แนวรับ27ครับแต่ไม่หลุดนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะหลุดไม่ได้นะครับแล้วก็ RSI ต่ำกว่า30เรียบร้อยครับอยู่ในลักษณะของการเฝ้ามองเฝ้าดูนะครับกำเงินไว้แน่นๆนะครับกำเงินไว้แน่นแล้ววันใดวันหนึ่งถ้ามันมีแท่งสวนออกมาแท่งเขาเรียกว่าแท่งเทียนโมเมนตัมพร้อม volume เยอะๆนั่นแหละนะครับค่อยเข้าไปจัดมันนะครับแต่ตอนนี้ดูเฉยๆก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแทนของในกลุ่มของอาหารและเครื่องดื่มแล้วกันมาดูตัวถัดไปนะครับ SCC ครับเป็นในส่วนของวัสดุก่อสร้างแล้วกันในตรงนี้ หุ้นใหญ่ๆอย่างนี้ยังเกิด oversold ได้นะโอ้โหคือตลาดต้องแย่แค่ไหนนะ ซึ่งเป็นการเกิด oversold ครั้งแรกในรอบปีเลยด้วยซ้ำมั้งผมดูจากไล่ตรงนี้ยังไม่เคยมีวันไหนหลุดต่ำกว่าเส้น30นะครับใน RSI วันนี้เป็นวันแรกที่ตัวปูนใหญ่ใน SCC เนี่ยมีRSI อยู่ที่ประมาณ28นะครับ28แล้วก็ทุบแรงทีเดียววันนี้ ราคา high อยู่ที่307ราคา low อยู่ที่301ก็ทุบมา6บาทถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะแล้วก็ volume สูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ดูจากแท่ง volume เพราะฉะนั้น คำแนะนำเดียวเหมือนกันรอเฉยๆครับแล้วก็ไม่ต้องไปขีดเส้นแนวรับมันจะลงไปแค่ไหนนะ คือมันมีสัญญาณ buy เมื่อไหร่ค่อยซื้อ buy ด้วย indicator ตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ท่านถนัดแต่ตอนนี้มันคงไม่มีตัวใดที่โผล่สัญญาณ buy ออกมาให้เห็นหรอกนะผม เชื่ออย่างนั้นนะครับว่าน้อยตัวมาก indicator ตัวไหนที่เป็นสัญญาณ buy มาบอกได้เลยผมไม่เจอนะอ่ะโอเคมาดูตัวถัดไปครับ MINT อ่ะ MINT นะครับ หลุดแนวรับมาเรียบร้อยนะครับแนวรับเดิมอยู่ที่31บาทหลุด นะครับหลุดแบบ ไม่ได้ลุ้นเลยล่ะวันนี้ไม่ได้ลุ้นที่จะกลับไปยืนได้เท่าไหร่เลย แล้วก็มาปิดอยู่ที่ 30.75 นะครับพร้อมกับ volume เยอะนะครับเยอะมากวันนี้19ล้านหุ้นนะครับเยอะกว่าเมื่อวานเยอะกว่าเมื่อวานก่อนแล้วก็ตัว RSI ความจริง ทำท่าจะหลุด30แต่เมื่อวานและวันนี้หลุดเรียบร้อยครับมา28นะครับสำหรับ RSI แล้วก็MINT เนี่ยมีแนวต้านอยู่ที่34ยังไม่มีสัญญาณบายใดๆให้เห็นครับค่อนข้างแย่เลยทีเดียวในกราฟทรงนี้นะครับ มาดูตัวต่อไปครับเอาเป็นขนส่งบ้างเราไปที่ AAV นะครับ AAV บอกกราฟอย่างที่เห็นครับอเนจอนาถใจอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะหลุดเส้น EMA 200 มาซึ่งหลุดมาได้3แท่งแล้วยังไม่มีสัญญาณบายให้เห็นแล้วก็ถ้าเอาจริงๆแดงมา 5-6 แท่งติดต่อกันแล้วด้วยนะครับเพียงแต่ว่า RSI ของเขายังไม่ได้มาอยู่ในโซนต่ำกว่า30นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะลงไป30ไม่ได้นะมันก็ลงมีโอกาสที่จะลงได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นตัวแทนในกลุ่มขนส่งแล้วกัน แนวรับนะครับหรือว่าฐานเดิมอยู่ที่ 2 บาท 50 สตางค์ <coughs> นะครับผม ก็คงไม่ต้องมองอะไรมากครับหัวปักมาขนาดนี้แล้วก็ คง ไม่ได้นำให้ซื้อ <laughs> ง่ายๆนะครับมันไม่มีจุดให้ซื้อจริงๆนะครับสำหรับตัว AAV ตรงนี้มาดูตัวถัดไปครับ ไปที่บ้านปู มาในกลุ่ม นี้บ้างนะครับบ้านปู พวกถ่านหินอะไรพวกนี้นะ RSI อยู่ใน oversold มาสักพักแล้วก็ไร้แรงหนุน ทั้งสิ้นนะตัวนี้ไม่มีแรงหนุนใดๆเลยแล้วรู้สึกว่าจะมี เรื่องของการแปลง warrant ด้วยนะว่าเป็นการเพิ่มทุนอย่างหนึ่งแหละนะครับหุ้นจะต้องมาผสมกับไอ้ตัวเนี้ย นะครับที่ราคา 7.5 บาทซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ต่างกันมากนะแต่ว่ามันไม่มีแรงหนุนให้เห็นนะครับไม่มีปัจจัยบวกใดๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ถ้าจะรับ รอก่อนดีไหมนะครับรอให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อยไหมตัวนี้ มันลงแบบไร้จุดหมายจริงๆอ่ะมันลงแบบไม่เห็นจุดกลับตัวนะครับมันอาจจะไม่ได้พรวดไปเลยนะแต่ มัน ไม่รู้จะซื้อด้วยเหตุผลอะไรในตอนนี้นะครับมาดูตัวถัดไปนะครับตัวถัดไป Home Pro มันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะกราฟอะนะครับ โฮมโปร อยู่ใน oversold นะครับวันนี้ผมเลือกหุ้น oversold มาให้หลายตัวเลยเพราะว่าจะให้ท่านไว้เฝ้าดูไง เฝ้าดูเพราะว่าถ้ามันเกิดสัญญาณการกลับตัวของตลาดไอ้หุ้นพวกนี้มันจะกลับตัวได้แรงกว่าตัวอื่นนะครับเหมือนว่ามันถูกมาไปเกินไปแล้วแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปรับอะไรมันนะครับเราไม่รู้มันจะกลับตัวตอนไหนด้วยนะก็เฝ้าไปก่อนนะครับเส้นแนวรับเดิมจะอยู่ที่ 13.3 แล้วหลุดมาได้2วันแล้วด้วยนะครับพร้อมกับ volume เยอะนะครับผมว่าเยอะใน2แท่งวันหลังสุด แล้วก็ RSI อยู่ที่27ครับผม ถูกแล้วอาจจะมีถูกกว่าได้อีกเพราะฉะนั้นอย่ารับสุ่ม4สุ่ม5จนกว่าจะเกิด buy signal นะครับอันนี้เราฝากไว้ย้ำๆไว้ในทุกตัวเพื่อให้ได้เข้าหัวท่านเลยนะ ก็มาดูตัวถัดไปครับ IVL โอ้ตัวนี้ นานแล้วล่ะนะครับคือไม่เห็นสัญญาณบวกมานานแล้วตัวนี้ผมนั่งเฝ้าอยู่แล้วคือเคยเข้าซื้อไป cut ไปเรียบร้อยนะครับตั้งแต่แท่งเนี้ยนะครับก็รู้สึกว่าจะ cut ไปตอนหลุด28บาทนะครับตอนนี้มาอยู่26บาทนะครับยังไม่มีแรงซื้อรอบ2ให้เห็นใดๆเพราะฉะนั้น เจ็บนะครับเจ็บแล้วจำนะครับซื้อในแท่งที่มีโมเมนตัมเชิงบวกแล้วก็ตัว indicator ออกมาเป็นสัญญาณ buy signal เพราะใครที่ซื้อก่อนหน้านี้มันไม่มี buy signal ของ indicator เลยนะครับแต่ก็ทำให้ท่าน cut ไปแล้วเจ็บตัวไปได้เจ็บแล้วจำคือคนนะครับเจ็บแล้วทนคือเมานะครับในตรงนี้มาดูตัวถัดไปนะครับ โฮมโปร เดี๋ยวซ้ำที่โฮมโปรซ้ำที่ IBR IRPC นะครับ ทำไปทำมาก็จะเบอร์แล้วนะครับ ไปกดตัวซ้ำนะฮะมาดู IRPC ครับโอ้โหนี่ก็ ลงไม่เห็นฝุ่นเลยนะไม่เห็นดาวเห็นเดือนเลยทีเดียวครับลงมาคือจากตั้งแต่2.40 บาทอะลงมาเหลือ2บาทครับหายไป 20% เห็นจะได้นะครับโหคือใครติดดอยติดเป็น 20% เนี่ยตัวเนี้ยนะRSI เหลือ24เองนะครับ volume สูงอยู่นะ volume แต่เป็น volume ขายทั้งนั้นเลยนะตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นอยู่ในเขต oversold เฝ้าไว้ก่อนนะครับถ้าดีดกลับจะดีดกลับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลุ้นดีดกลับแรงนะครับแต่ยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นจุดนั้นยังไม่เห็นจุดที่มันจะต้องดีดกลับใดๆนะครับแล้วก็หลุดแนวรับมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะ2แท่งแล้วนะครับ3แท่งแล้วด้วยซ้ำนะตรงนี้ 2-3 วันละแนวรับเดิมเขา 2.16 หลุดเรียบร้อยครับหลุดแบบไม่มีลุ้นใดๆทั้งสิ้นว่าจะ รับอยู่ในตรงนี้นะเห็นไหมครับหลุดโอ้แท่ง อเนจอนาถใจครับในช่วงนี้ตลาดหุ้นแต่มันนะครับให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ตัวใดที่ลงมาเยอะๆแล้วอยู่ในเขต oversold ให้เฝ้าไว้ก่อนแต่ไม่ได้บอกให้ซื้อทันทีนะให้เฝ้าไว้แต่ข้อวันใดวันหนึ่ง จังหวะที่มันดีดกลับตัวไอ้หุ้นพวกเนี้ยมันจะกลับค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรงวันหนึ่งวันเดียวอาจจะหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเฝ้าไว้เก็บไว้ใน watchlist นะครับแล้วก็ถ้าท่านใดยังมีเงินสดอยู่ในมืออยู่ ก็ ท่านก็จะมีโอกาสดีกว่าคนที่ไม่มีเงินสดอยู่ในมือนะครับเราฝากไว้สั้นๆเท่านี้แล้วก็ลองนำการบ้านเหล่านี้ไปหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมให้มากกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะอันนี้อาจจะเป็นคร่าวๆมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ แชร์ตัวที่สแกนมาได้เพราะบางท่านอาจจะไม่ได้มีเวลาไป สแกนเองคัดเลือกเองว่าหุ้นตัวไหนมันอยู่ในเขต oversold นะวันนี้หุ้นตัวไหนมันชนะตลาดมาท่านอาจจะไม่ได้มีเวลาไปหาเองเราก็ย่อยครับกรองจากทั้งตลาดนะครับเอาตัวอย่างมาให้ดูประมาณนี้นะครับทำให้ท่านประหยัดเวลาได้มากขึ้น มาท้ายคลิปตรงนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ทำการบ้านร่วมกันต่อไปในคลิปถัดๆไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ